สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ของผมนะครับ channel เรื่องเงินนะครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel วันนี้นะครับผมพามาอัปเดตสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับ เป็นสินเชื่อที่สามารถออกแบบได้นะครับ ตามที่คุณต้องการนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Your Loan นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อนะครับ จากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่งเขาการันตีเลยนะครับ ว่าอนุมัติไวมากใน ห้า นาทีนะครับ ผมก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับ ว่าอนุมัติไว ห้า นาทีจริงๆครับ ผมลองแล้วนะครับ และสามารถที่จะเลือกวงเงินเองได้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาฟังผมให้จบก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการทำเรื่องขอกู้ตัวนี้นะครับ สินเชื่อ Your Loan นะครับ จากไทยพาณิชย์นะครับ สินเชื่อเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกผ่อนกี่บาทจ่ายเท่าไร ตัวนี้เลือกได้เองหมดเลยนะครับ สมัครง่ายๆก็ผ่าน scb Easy App นะครับ อนุมัติไวเวอร์ อันนี้ต้องขอการันตีว่าภายใน ห้า นาทีจริงๆนะครับ เมื่อชมคลิปผมจบแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคำนวณสินเชื่อเบื้องต้นได้ในเว็บไซต์เลยนะครับ จุดเด่นนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับ อยากจะทำเรื่องกู้กับ Your Loan มากๆนะครับ คือสมัครง่ายไม่ต้องค้ำนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะเลือกนะครับ วงเงินเลือกผ่อนเลือกชำระได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ รู้ผลไวจริงๆ ส่วนเรื่องเอกสารประกอบเนี่ยครับ การสมัครออนไลน์นะครับ ก็ต้องการเพียงเอกสารแสดงรายได้นะครับ ที่บันทึกไฟล์เป็นแบบ พี ดี เอฟ เท่านั้นเองนะครับ เข้าสู่หน้าต่อมานะครับ เป็นการกรอกข้อมูลอาชีพนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งจะต้องกรอกให้ครบหรือกรอกให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะมีการให้แนบเอกสารแสดงรายได้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับให้แนบสลิปเงินเดือนนะครับแต่หากท่านใดนะครับที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็แนบเป็น statement นะครับ ซึ่งเอกสารที่จะแนบเนี่ยครับ คุณต้องแปลงไฟล์นะครับเป็น พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เมื่อกดส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับ ก็จะมีหน้าให้คุณกดยอมรับในการเปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับ เมื่อคุณผ่านหน้านี้นะครับ คุณก็รอรับรหัส โอ ที พี นะครับ ที่เขาจะส่งมานะครับ แล้วคุณก็นำรหัสที่ได้นะครับ กรอกลงไปนะครับ เพื่อยืนยันในการที่จะขอกู้นะครับ จากนั้นนะครับ รอชิวๆเลยนะครับ ห้า นาทีนะครับ เมื่อคุณทราบผลการอนุมัติแล้วครับ ถ้าหากไม่ผ่านนะครับ คุณสามารถทำเรื่องขึ้นไปใหม่นะครับ ในอีก สิบห้า วันข้างหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ